สวัสดีค่ะ เจอกับมินและแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาถึง item ที่ในยุคนี้เกือบทุกบ้านจะต้องมีนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ภาคกลาง หรือบ้านที่อยู่ภาคเหนือจะโดนเยอะมากก็คือเรื่องของฝุ่นละออง หรือว่าฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง มินเนี่ยผ่านมาหลายปีก็ไม่เคยซื้อนะคะ เพิ่งมาได้ซื้อตอนนี้ ซึ่งเครื่องที่เลือกก็คือPhilips เครื่องฟอกอากาศรุ่น ac1215 ค่ะ แกะกล่องออกมาแล้วค่ะ ก็มีเท่านี้เลย มีใบรับประกัน มีคู่มือ แล้วก็มีตัวเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้ค้างไว้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยเลือกมาทำไมถึงเลือกรุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือมันจะมีนิตยสารอันนึงอะค่ะ ชื่อนิตยสารฉลาดซื้อ มินเห็นเพื่อนๆแชร์มานะคะ เขาจะทดสอบเครื่องฟอกอากาศแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นประมาณ 10 รุ่น ทดสอบว่าเฮ้ยไอ้ที่เคลมไว้ว่าทำได้แบบนี้ทำได้จริงหรือเปล่า แล้วจริงๆแล้วทำได้กี่ตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้ติดอยู่ในรุ่นที่ทำงานตรงตามที่เขาเคลมไว้ เพื่อนๆที่อยากจะไปดูนะคะว่าเอ้ยไอแต่ละเครื่องฟอกอากาศที่เขาเอาไปทดสอบวิจัยกันมาเนี่ยเครื่องไหนมีอะไรบ้างเดี๋ยวมิ้นแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็กดเข้าไปเลือกซื้อเลือกดูตามใจชอบเลยว่าเราสนใจเครื่องไหนและเครื่องนั้นมันโอเคจริงหรือเปล่า เหตุผลที่2เหนือกว่าประการทั้งปวงคือเป็นทาสโปรโมชั่นค่ะ จริงๆจะซื้อเตารีดแล้วมันมีแบบว่าต้องบวกกันเท่าไหร่ถึงจะได้ลดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วตัวเนี้ยเห็นในเว็บไซต์พวกแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะขายกันอยู่ประมาณ มี rate ตั้งแต่ 6,000 จนถึง 8,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มินก็ได้ลดมาถั่วๆไปถั่วๆมาก็เหลือประมาณ 5,000 ก็แอบฟินนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ AC1215 ของ Philips ตัวนี้ขอดูโพยก่อน คือสเปคบอกมาว่า ใช้ได้ในพื้นที่ 20-58 ตารางเมตร ที่เขาไปทดสอบมาเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคมันก็พอทำได้แหละ แต่ว่าพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสัก 34 ตารางเมตรก็จะเอาอยู่นะคะ จริงๆอาจจะได้มากกว่านี้อีกแหละ แต่ว่าเขาคงคิดว่าในพื้นที่เท่านั้นมันน่าจะฟอกได้ดีที่สุด 34 ตารางเมตรก็ประมาณห้องนอนสตูดิโอเหมือนแบบคอนโดห้องหนึ่งที่เป็นห้องนอนเดี่ยวอย่างนั้นนะคะก็เอาอยู่นะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะมีแบบโหมด Night Sense ก็คือส่วนมากคนที่ซื้อเครื่องฟอกอากาศมาเนี่ย จะมีปัญหาบางตัวเสียงดังมากเวลานอนเปิดไปด้วยเนี่ย มันดังรบกวนการนอนของเรา ตัวนี้ก็บอกว่ามี โหมดที่ทำให้มันเงียบๆเราจะได้นอนสบายนะคะ ตอนแรกที่มินได้ตัวนี้มาเนี่ยเกือบไปแล้ว เกือบจะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดแล้วนะคะ โชคดีเหลือเกินที่อ่านคู่มือก่อน คือถ้าได้มาปั๊บ ต้องแกะออกมาก่อนนะคะก็คือดึงข้างล่างแบบนี้ ปึ๊บใช่ไหมแล้วมันก็จะมีแผ่นกรอง3ชั้นด้วยกันนะคะดึงง่ายๆเลยดึงออกมาอันนี้คือชั้นที่1เป็นตัวกรองชั้นที่2และ ชั้นที่3ซึ่ง ไอ้สองอันไม่สวงไอ้สองอันเนี้ยจริงๆมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่นะคะเราจะเปิดใช้เลยไม่ได้ก็ต้องเอามาแกะก่อนแล้วก็พอแกะเสร็จแล้วก็มันก็จะมีตัวบอกอะค่ะว่า เอาฝั่งทางนี้ขึ้นอีฝั่งที่มีตัวที่อำนวยความสะดวกให้ดึงได้เนี่ยนะคะซึ่ง3แผ่นนี้มันคืออะไรแผ่นกรอง Nano Protect ซึ่งมี Clean Air Delivery Rate อันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรแต่ว่ากรองได้เยอะมากๆคือขจัดอนุภาคที่มีขนาดเล็กได้ถึง 0.02 UM นั่นแหละค่ะ <laughs> คงจะเล็กมากใช่ไหมแล้วก็กรองก๊าซอันตรายได้กรองก๊าซแบบฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายได้อันนี้ไม่ทราบว่าคือสารอะไรนะคะแต่ว่าซื้อมาแล้วถ้ามันฟอกอะไรพวกนี้ได้ก็โอเคแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ PM 2.5 ที่เรารู้จักกันดีก็คือกรองได้นะคะไอแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ยมันก็จะมีชื่อว่า Nano Protect ใดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอายุการใช้งานของมันแล้วแต่จำนวนชั่วโมงที่เราเปิดแล้วก็สภาพอากาศที่เราใช้งานด้วยนะคะมันก็จะเอาออกมาทำความสะอาดล้างได้ในคู่มือมีบอกไว้หมดเลยพอเราแกะออกมาแบบนี้แกะพลาสติกเสร็จแล้วเราก็ใส่คืนเข้าไป ตามลำดับขั้นของมันเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ ไอตัวนี้ก็คือไม่ได้หนักมากมันจะมีที่จับอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะก็น่าจะประมาณสักแบบ เกือบ5 โลถึงป่ะไม่รู้เนี่ยค่ะก็อย่างเงี้ย หิ้วได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูซิว่าเป็นยังไงนะคะเสียบปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาติ้ง ไฟเข้าแล้ว นี่คือยังไม่ได้เปิดเครื่องแค่บอกว่าโอเคไฟเข้าแล้วนะจ๊ะถ้าเราจะให้ทำงานนะคะก็กดปุ่มนี้ได้เลยแต่ก่อนที่จะทำงานนะคะก็อยากจะพูดถึงเรื่องการตั้งวางเครื่องฟอกอากาศสักหน่อยหนึ่งอันนี้คือทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดนะคะคือว่าเราจะต้องมีที่ว่างให้มันรอบๆตัวมันน่ะอย่าเอาไปชิดอะไรเลยอย่างตัวนี้เนี่ยข้างหลังตรงเนี้ยนะคะเป็นจุดที่ฟอกเสร็จปุ๊บ มันจะระบายออกมาทางนี้เป็นตัวระบายอากาศถ้าเราเอาไปแบบชนกับผนังหรือว่ามีผ้าม่านมาปกมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำงานลำบากมากแล้วก็อาจจะเสียประสิทธิภาพไปนะคะก็ต้องมีพื้นที่รอบๆให้มันหน่อยแล้วก็อย่าหันหน้าเข้าเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่ว่าตั้งแบบนี้ก็คือหันหน้าออก ไปข้างนอกเนาะทีนี้ กดปุ่มเปิดเครื่องค่ะกดจึ้ง มันจะเข้ามาที่โหมด auto ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมาก ฉันคิดของฉันให้เองนะคะ แล้วก็เครื่องนี้ จะมีไฟวงแหวนเป็นตัวบอกสถานะ จำง่ายๆ สีแดงคืออากาศแย่มากนะคะ สีแดงอมม่วงเริ่มดีขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ดีต่อสุขภาพอยู่ดี ม่วงอมน้ำเงิน คุณภาพอากาศเริ่มจะปานกลาง ฟอกไปเรื่อยๆ จนเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินคือ คุณภาพอากาศดีแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ได้ยินน่าจะได้ยินนะคะ ที่มันวื้งขึ้นมาเนี่ย พอมันฟอกจนเป็นสีน้ำเงินปั๊บ เงียบเลย ปกติเครื่องฟอกอากาศเกือบจะทุกยี่ห้อก็คือค่อนข้างมีเสียงดังงึงงึงงึงเวลาที่มันกำลังฟอก แต่พอมันฟอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะสงบของมันไปนะคะ แปลกมากเลยว่าตัวนี้ไม่มีตัวเลขบอกไอ้ค่าตัวเลขที่ชอบดูกันนะว่าโอ้โหวันนี้อากาศที่บ้านฉันเหลือ4เท่านั้นเอง <laughs> หรือว่าแบบโอ้โหวันนี้วินาศสันตโลมาก200อะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ไม่มีบอกแทนเป็นค่าสีหมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่แบบขี้เกียจคิดมากไม่อยากดูตัวเลขก็ ดูสีก็โอเค แต่บางคนซื้อมาเนี่ยฉันอยากจะดูไงว่ามันเท่าไหร่ละ ตอนนี้มันเท่าไหร่ละ เป็นความโรคจิตอย่างหนึ่งของแต่ละคนนะคะ <laughs> มาถึงปุ่มที่2 อันนี้เป็น auto เนาะ ปุ่มที่2เนี่ยคือปุ่มตรวจจับเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับยามค่ำคืนในคู่มือบอกอย่างนี้นะคะ คือกดไปปั๊บเนี่ยมันจะเหลือแบบนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณภาพอากาศมันดี หรือมันยังเป็นสีน้ำเงินอยู่เนี่ย มันจะปิดไฟมืดๆ เครื่องก็จะเงียบๆนิ่งๆให้เราหลับพักผ่อน แต่เฮ้ยอยู่ดีๆมีลมพัดมาข้างบ้านเกิดเผาหญ้าอะไรขึ้นมา แล้วก็มีควันเข้ามา มันตรวจจับได้ มันจะอัพตัวเองขึ้นมาเป็นระบบเทอร์โบ คือฟอกแบบอย่างรุนแรงนะคะ ประมาณ 10 นาที แล้วพอมันฟอกจนได้คุณภาพอากาศที่ดีแล้ว มันก็จะกลับมาเงียบเหมือนเดิม นี่คือระบบตอนกลางคืนนั่นเอง มาดูปุ่มนี้ต่อ ปุ่มนี้รูปพัดลมก็คิดง่ายๆเลยคือความแรงของมันนั่นเองนะคะ ตัว T คือเทอร์โบ เนี่ยคือฟอกแบบเทอร์โบที่บอกว่าระบบตรวจจับตอนกลางคืนจะฟอกแบบนี้ คือรีบฟอกรีบจบนะคะ แต่ถ้าเรากดเทอร์โบเนี่ยคือแปลว่าเราต้องการให้มันเทอร์โบตลอดเวลานะ auto อีกโหมดหนึ่งนะคะก็คือโหมด นี่ เราจะเห็นว่ามีรูปดอกไม้กับรูปสัตว์ อันนี้คือเป็นโหมดที่ตรวจจับสารก่อภูมิแพ้ใครที่แพ้ละอองเกสรแพ้ขนนกแพ้ขนสัตว์อย่างบ้านมิ้นเลี้ยงสุนัขอย่างเงี้ยนะคะขนเขินหรือว่าสะเก็ดผิวหนังของมันอะไรเงี้ยที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยแบบแพ้ ก็เปิดโหมดนี้ได้นะคะ นี้ก็กดออกไปที่เดิมเบอร์1เบอร์2เบอร์3เทอร์โบและ auto แล้วค่อยกลับไปสารก่อภูมิแพ้มาถึงปุ่มนี้นะคะที่มีรูปตัวล็อกแล้วก็รูปเด็กอันนี้ก็เดาง่ายๆเลยว่าบ้านไหนมีลูกหลานตัวเล็กๆซนเหลือเกินชอบมายุ่งวุ่นวายอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะล็อกได้สมมุติเราเปิดอย่างเงี้ย auto เด็กเขามากดปุ่มนั่นปุ่มนี่ไปเรื่อยเนี่ยเราล็อกได้ก็คือกดปุ่มนี้ไว้ค้างไว้นะคะ มันจะติ๊งติ้งขึ้นมาเป็นรูปตัวล็อกแล้วก็รูปเด็กนี่ก็คือ กดอะไรก็ ไม่ได้มันล็อกอยู่ มันอาจจะมีสัญญาณบอกว่า ลูกเธอกำลังมาเล่นแล้วนะจ๊ะแต่ก็ยังล็อกอยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าโอเคปลอดภัยแล้ว เราก็กดออกไปได้ ติ้งตุงก็กลับมาแบบเดิมตอนนี้ลองเอามาทดสอบในห้องคุณยายนะคะซึ่งเป็นห้องที่ปกติจะเปิดหน้าต่างตลอดเวลาเมื่อกี้ที่แบบเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินได้ไวมากเพราะว่าเป็นห้องแอร์แล้วก็ปิดกระจกคือเปิดแอร์มาสักพักแล้วแต่ว่าห้องเนี้ยปกติเป็นห้องที่ เปิดแบบเอาบรรยากาศอากาศข้างนอกเข้ามาแบบคนแก่ชอบอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ปิดหน้าต่างไปได้แป๊บหนึ่งละมาดูซิว่าเอ๊ะ มันจะฟอกกรองกันได้ แบบห้องเมื่อกี้หรือเปล่า ดังเลยนะคะดัง ห้องเมื่อกี้เปิดแล้วไม่ค่อยดังจำได้เนาะ ยังเป็นสีม่วงอยู่นะคะ ม่วงน้ำเงินก็ถือว่าปานกลางเอ๊ะหรือว่าม่วงแดงเนี่ย ม่วงแดงเนาะ ยังม่วงแดงอยู่นะคะ คือใช้เวลากรองอะ ช้ากว่าห้องนู้น แต่จริงๆแล้วอะเขาเขียนไว้ในคู่มือเลยนะว่าเครื่องฟอกอากาศควรจะใช้กับ ที่ที่ปิดเพราะว่าถ้ายิ่งเปิดยิ่งเอาอากาศข้างนอกเข้ามานี้มันก็ยิ่งฟอกไปโอ้โหอากาศมันมากมาย เต็มไปหมดเลยมันก็ฟอกไม่หวาดไม่ไหวพอดีนี่ก็คือจะใช้เวลาประมาณนี้สำหรับห้องคุณยายนะคะจริงๆจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่น ถ้าแผ่นกรองของเราสกปรกตัวนี้ไม่ต้องให้เดาตัวนี้จะมีสัญญาณบอกให้เอง จะขึ้นว่า FO ถ้า FO เมื่อไหร่ก็คืออ่ะเธอทำความสะอาดหรือเธอเปลี่ยนแผ่นกรอง ซึ่งอันเนี้ยเท่าที่มิ้นอ่านดูอ่ะมันน่าจะใช้การเมมว่าเปิดมาแล้วกี่ชั่วโมงอ่ะใช้การทำงานเป็นชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราอยากจะโกงความตาย <laughs> อย่างแบบว่าโอ้ยฉันยังไม่มีตังค์ซื้อแผ่นกรองใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็ลองแกะออกมาปัดๆอะไรเงี้ยดูตามปกติ เหมือนเราทำความสะอาดพวกที่กรองเครื่องดูดฝุ่นที่กรองแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเออทำตามที่มันบอกไปนั่นแหละ ถ้ามันขึ้น FO คือ ก็ต้องเอาออกมาทำความสะอาดต้องเปลี่ยนแผ่นกรองนะคะ แล้วยังจะมีการทำความสะอาดช่องตรงนี้อีก เขาบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับ มันสามารถที่จะแกะออกมาแล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วย มีคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับ Philips เครื่องฟอกอากาศรุ่น AC1215 นะคะ ไม่ได้ขายนะคะ ย้ำไม่ได้ขายเป็นผู้ซื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้ เซลล์ Philips เลยนะคะ อันนี้ลองมาแนะนำคร่าวๆเป็นเบื้องต้นให้เพื่อนๆดูเฉยๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้แกะเลยอันนี้ต้องแกะก่อน